เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของรวม Civic นะคะ ตัว เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ อี นะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มีแต่คันสวยๆนะคะ ที่จะหยิบมารีวิวให้ชมวันนี้นะคะท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากได้รถสวยๆนะคะ ไม่ควรพลาด นอกจากขอเริ่มคันแรกกันเลยนะคะ กับ Honda Civic นะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ คันนี้นะคะท่านผู้ชมได้ตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ทะเบียน หนึ่งขอไข่นอหนู เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เป็นรถมือเดียวนะคะ เข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะคะ รถเดิมทั้งคันค่ะท่านผู้ชม อยากได้รถคันสวยๆนะคะ ทักเข้าหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ แก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ แก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ ล้อแม็กเดิมนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ได้กล้องเลนส์วอทเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมที่เปิด Smart Entry ภายในสวยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพรถแต่ละคันเนี่ย ที่จะจ๋ามารีวิวให้ชมนะคะ สภาพไม่มีช้ำค่ะท่านผู้ชมนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ตัวคานนะคะ โครงสร้างคานเสา A นะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ แผงประตูดูสวยดูสดนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ แผงประตูดูสวยนะคะ เบาะหนังแท้เบาะหนังเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะ เฮดรูมขาวสวยสะอาด ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ แผงประตูสดใหม่มากค่ะ เปิดเข้ามากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อไม่มีเบียดนะคะ แก็บข้างไม่มีอ้าไม่มีง้าง มาพร้อมไฟท้ายสภาพสวยสภาพเดิมนะคะ ตัวรถโครงสร้างสวยเดิมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวไฟท้ายเป็นตัว C นะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็แก็บด้านข้างนะคะ สภาพเดิม ล้อแม็กเดิมนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ที่เปิดสภาพสวยๆเลยนะคะ แผงประตูดูสวยดูสดดูใหม่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ บอกเลยว่าขับสนุกขับมันนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถเราสามารถออกฟรีดาวน์ได้นะคะ รถน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะท่านผู้ชมดูตัวพวงมาลัยสภาพเดิม สวยมากนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ โครงสร้างเสา A อยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยๆเลยนะคะ สภาพสวย ใครสนใจทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนเลยนะคะท่านผู้ชม น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้ ถ้าใครอยากได้ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ สีดำก็มีนะคะเนี่ย อันนี้สีบรอนซ์เงินที่จ๋ารีวิวให้ดูนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถสวยใหม่สวยเดิมสวยสดมากนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ กับตัวสีดำนะคะ คันนี้คันที่สองนะคะ คันที่สองนี่ก็จะเป็นในส่วนของปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โลนะคะ เป็นตัว อี แอล เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆสวยๆนะคะ ล้อแม็กลมสีดำนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ ที่เปิด Smart Entry นะคะ เบาะหนังแท้เบาะหนังเดิมนะคะท่านผู้ชมสภาพโครงสร้างสวยนะคะ ได้เป็นแอร์น่าจะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัว headroom สวยขาวสะอาดนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สภาพสวยมากนะคะ ภายถ้าเป็นภายนอกสีดำเนี่ยภายในจะเป็นสีครีมนะคะ แต่ถ้าเป็นภายนอกสีขาวหรือว่าสีบรอนซ์เงินภายในจะเป็นสีดำลูกค้าชอบภายนอกภายในสีแบบไหนนะคะ ทักสอบถามมาได้ เพราะว่าตัวเลือกของเราเนี่ยมีเยอะนะคะ ลูกค้านะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ได้ออกรถได้ทุกอาชีพ ออกรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้ทั่วประเทศนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ทักเข้าหาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนเลยนะคะ ดูแผงประตูนะคะท่านผู้ชมสวยสดมากนะคะ โครงสร้างคานเสา A เสา B นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมนี่นะคะอารมณ์ขับเนี่ยบอกเลยว่า feel ออกสปอร์ตสปอร์ตนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าได้เครื่องยนต์แรงและเร็วนะคะ อารมณ์ขับขับสนุกขับมันเพราะช่วงล่างเกาะถนนดีมาก แล้วก็รถเนี่ยไม่มีชนไม่มีการแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปใช้งานต่อเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะคะ วันนี้เอาตัวเลือกมาให้เลือกเยอะๆแบบนี้ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะ บริษัทอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพจะซื้อสดก็ได้ จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ สามารถทำได้ทุกเงื่อนไขนะคะท่านผู้ชมทำได้ทุกเงื่อนไขนะคะ ใครที่อยากได้แบบสภาพสวยๆนะคะ ก็หาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้ มาดูคันที่สามกันนะคะ ก็สีดำเหมือนกัน คันนี้นะคะท่านผู้ชมได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว อี แอล เหมือนกันนะคะ ปี สองพันสิบเก้า มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น อ่ามาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะคะ สีดำคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถ้าลูกค้าอยากได้ไม่น้อยไม่ไม่น้อยไม่ไม่เยอะไม่น้อยขนาดไหนหรือราคาถูกขนาดไหนนะคะ ลูกค้าเข้ามาเลือกก่อนได้นะคะ ถ้าเรามาตอนที่รถกำลังเยอะๆเนี่ยตัวเลือกของเราก็จะเยอะกว่านะคะ แต่รับรองเรื่องโครงสร้างตัวรถเนี่ยเรารับประกันนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก่อหมายแน่นอนนะคะ สวยทุกคันตัวเลือกเยอะแบบนี้นะคะคันนี้เลือกได้เลยค่ะท่านผู้ชมชอบภายในแบบไหนชอบทะเบียนยังไงนะคะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะคะ ราคาก็แตกต่างกันนิดเดียวนะคะ หลักหมื่นนะคะ ลูกค้าเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ แต่เราจะมีการคลีนการสปาให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ภาษีพรบเรามีให้ แล้วก็ในส่วนของกันสาดมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัว C นะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ สภาพสวยมากนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ด้านด้านหลังที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็ใส่ของได้เยอะนะคะท่านผู้ชม ด้านหลังเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างสวยเดิมกิ๊บล็อกสวยสภาพใหม่สภาพสดนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ รายละเอียดตัวรถโครงสร้างรถเดิมๆทั้งหมดนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใดนะคะ มาดูในส่วนของตัว Honda Civic เอฟ ซี เอฟ อี กันบ้างนะคะ คันนี้ คันนี้ได้ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพสวยสีเทาดำก็จะแตกต่างกันในส่วนของทรง ของ เอฟ อี นะคะ แตกต่างหมดเลยเพราะเป็นเปลี่ยนโฉมนะคะ แต่ถ้าใครชอบโฉมเดิมอยู่น้องจ๋าก็มีให้เลือกแต่ถ้าใครไม่ชอบ เอฟ ซี ชอบ เอฟ อี ปีใหม่ขึ้นนะคะ ก็ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ไม่ใช่ หนึ่งจุดแปด นะคะ หนึ่งจุดห้า อี แอล นะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สีเทาดำนะคะและภายในเนี่ยเขาจะเป็นสีในส่วนของสีครีมนะคะ สภาพสวยมาก ที่เปิดนะคะ ได้ keyless แล้วเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม ภายในเบาะผ้านะคะ สีครีมกว้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ หรือว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะคะ ดูใหม่ดูสดทั้งหมดทั้งหมดเลยนะคะตัวรถเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้สนใจทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ ใครที่อยากให้น้องจ๊ะจ๋าดูแลช่วยเหลือนะคะ ก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ อยากได้รุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวน้องจ๋าจัด service ให้สวยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ